นี่ทำไมฝุ่นมันฟุ้งแบบนี้อะทำให้มันดีๆหน่อยสิ ว้ายแล้วนี่อะไรเนี่ย ไปตกถังฝุ่นมาหรือไงทำไมเนื้อตัวสกปรกแบบนี้อะ ก็ฝุ่นบ้านคุณอัน เอ้ยคุณผู้หญิงมันเยอะนี่คะ น้อยก็ตัวเปื้อนแบบนี้แหละค่ะ นี่ อย่ามาตีฝีปากกับฉันนะ เธอนั่นแหละทำงานยังไง คนใช้คนก่อนๆไม่เห็นเขาเป็นแบบนี้เลย นี่ รีบไปล้างคราบสกปรกออกเดี๋ยวนี้เลย เดี๋ยวคราบดำๆมันจะติดบ้านฉันหมด ไป ค่ะ คุณผู้หญิง ไปสิเร็วๆ
ไปสิ
คนไม่รักสุขอนามัยเนี่ย มันก็เป็นแบบนี้แหละ เป็นได้แค่คนใช้ ทำไม มองหน้า ไม่พอใจเหรอ
ครับ
อย่ามาอวดดีกับฉันนะ
ครับผม
ขออยู่เงาเงา
ขออยู่เงาเงา
เงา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 
เงาเงาไม่ได้เป็นคนกันหนาวขออยู่เงาเงา
เหงาแรกสั้น
เงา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 
เหมือนกับเราพูดแบบแบบ เงาเงาอ่ะ
เงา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 
ไม่ใช่เหงาเหงานะ
ไม่ได้ ครับ
ขออยู่เงาเงา
ขออยู่เงาเงา
อ่า
ก็ ขอมี เตือนหลายครั้ง ลุกนั่งไม่น่า ใจ ขอให้งูผีปอบ
คืนกลับมา
ขอไม่ต้องไอ้นี่ก็ได้ไม่ขอทดเจ็บตรง
ไม่ขอทดไม่ขอทดเจ็บ
ๆอืม
หายหายแล้วครับ
ไม่ขอทดเจ็บ
ไม่ขอทดเจ็บ
อืม
นอนก็ได้
ดูสิ โอ้ ดีขึ้นแล้ว
อืม
ฮันแน่อยากพูดหรือว่าสุไปเห็นหยังกดไปเลย subscribe ไหลลุ
ใครซื้อให้แม่
กล้อง
อยู่นี่กดไว้สิหูเลยว่าสามีแย่งสิมีอย่างให้เจ้าเบิงรับรองไม่ได้ผิดหวังดอก
โอ้
ไม่พี่หลังเรา
แม่นบอ
ไปครับ
ไอเสือ
แมน
แมน
อีกกระถึงอีก บอกให้เลยถ้าอยาก หยัง
ว่าไป
ถ้าอยากติดตามพวกผมให้กดซับคา ซับคิง ซับตะไคร้
ว้า ถึงแล้ว
ถึงแล้วว่าย
มันสิไหลเรื่อยๆอยู่นี่ให้เบิ้งมีตาให้เบิ้งมองไหลเรื่อยๆนี่ไหลทุกคนแล้วนี่
เดี๋ยวอาบน้ำหมาม่าใส่ยา
เออตามนั้นละ
ไม่ใส่ยา
เดี๋ยวเอาหลายเทื่อ
บอกอะไรเด้อ
อยากเบิ้งกดไว้กดไว้
เบิ้งกับเบิ้ง
กูต้อง อย่าให้เตือนหลายเทื่อทุกอย่างมันต้องบอกเทื่อเดียว
เออไปบอกให้เจ้าต้องเบิ้งนี่
พอแล้ว